สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับท่านที่เขามาชมนะครับผม วันนี้ผมสิพามาเบิ่งเขานะครับ ปีนี้มันแรงครับ แต่ว่าผมสูบน้ำใส่ ผมสูบน้ำเบิดปีมื้อนี้ปีนี้ พายุกับหัวกับเขา สามลูกสี่ลูกซ้อน จนว่าเขาจนม่านละ พวกเข้าเจ้าบ่สูบน้ำ อันเขาเข้าเจ้าตายเบิด ใครอยู่ผมสูบน้ำลงทุนไปหลายหมื่น เจาะน้ำไม่น้ำ ผลลัพธ์ออกมากอะ โอเคอยู่ครับงาม เป็น หน้าข้าวเจ้านะครับผม นี่ปักธงไว้ว่าเป็นหยังนี่ครับ ย่านคนมาใส่เบ็ดเพราะว่าผมปล่อยป่านะครับ ปล่อยปลาไว้จะกินเองนี่แหละ เราจะไปให้อาหารป่าอยู่ในสาเขานะครับ พามาเบิ่งหน้า ปีนี้มันแรงแต่ว่าพวกผมนี่สูบน้ำ คือว่าล่ะลงทุนหลาย ทั้งเจาะน้ำทั้งซื้อเครื่องสูบน้ำ นี่ครับให้บ่มีน้ำเมื่อสิประมาณนี้ครับ เขาก็ตั้งกัน ให้สุดท้าย น้ำมาบ่ฮอดปานใด เขาก็เลยบ่ค่อยบ่งาม แต่ว่าอีกส่วนนั้นก็ งามเบิดซุไร่ เขากำลังแทงยอด เขากำลังสิถอก ตอนนี้น้ำจะก็สิล้นกันเที่ยแล้วล่ะ มันอิ่มน้ำโดนแล้วน้ำตกฝนตกมา ก็หงไปเลย อันนี้หน้าก็หน้าข้างกันนะครับผมเขาเจ้าบ่ได้สูบแต่ว่าเขาสูบน้ำใส่มันแห้งมันแล้งเขาเจ้ามันก็มาหว่านปุ๋ยเอา เอาห่วงมัน ต้องต้นเดือนว่างั้นก็เริ่มเขียวขึ้น ก็สิได้กินอยู่ดอก เบิ่งมันต่างกันบ่กับหน้าผมหน้าผมอยู่ฝั่งซ้าย หน้าเขาเจ้าอยู่ฝั่ง ทางขวามือ จับไปไปให้อาหารปลาครับผม หอดบ่อล่ะครับ บ่อน้อยๆสระน้อยๆครับ ไว้ปลาประมาณพันกว่าพันตัวนี่แหละ อ้อมไว้ <laughs> ย่านคนมาลัก อ้อมไว้เป็นสั้นๆล่ะ ก็สิมาลักคือเก่าหั่นล่ะ หน้าไก่บ้าน แซนด์วิชปลาครับ เขียนป้ายไว้พร้อม <laughs> ปลา ปลานิ่นใหญ่กว่าหมู่กินเก่งกว่าหมู่ อ่าปลาใน ใหญ่มาล่อง ปลายี่สกปลานวลจันทร์นั่นกินบ่ทันหมู่ตัวนี้น้อยยังตัวน้อยอยู่ อ่าฝนก็เริ่มตกแล้วครับผม อ่าขอจบคลิปไปส่ำนี้นะครับผมเออฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมในเด้อ ครับขอบคุณครับ